สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ ผมก็พาท่านผู้ชม มาเที่ยวงาน หลวงพ่อนะ หลวงพ่อโสธรที่ฉะเชิงเทราครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็เดิน จะไปที่ประตูเข้างานนะครับ ก็ถ่ายไฟให้ท่านผู้ชมได้ดูว่าไฟนี้เยอะแยะมากมายตะการตาครับท่านผู้ชม ด้านข้างในก็จะมีพวกวงดนตรีด้วยครับวันนี้มีนักร้องที่วัยรุ่นนะครับ มาครับท่านผู้ชม วันนี้เขาว่ายังโอมนะครับ เราก็ไม่ค่อยรู้นะครับ มันเราฟังเพลงคนละยุคนะครับ แต่เป็นนักร้องดังขวัญใจวัยรุ่นครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ เดินมาใกล้จะถึงแล้วครับวันนี้ ก็เอาไฟให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับท่านผู้ชมว่าไฟเยอะขนาดไหนดูวัยรุ่นจะมาเยอะครับวันนี้พวกเด็กๆวัยรุ่นนักนักเรียนประมาณนี้ครับท่านผู้ชม ก็พากันมาดูนักร้องศิลปินขวัญใจวัยรุ่นครับท่านผู้ชมไฟเยอะแยะมากครับท่านผู้ชม เขาว่าติดกันนี่โอ้โหกี่วันลองไฟกันหลายวันนะครับท่านผู้ชม อ้าวอันนี้เป็นศิลปินเพื่อชีวิตของจริงครับท่านผู้ชม อันนี้ผมเข้ามาในงานแล้วนะครับ ดูไฟทางเข้าครับท่านผู้ชม สวยงามมากครับ ตอนที่ผมเดินผ่านหน้ามีทหารมีตำรวจอยู่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะครับ ว่าทางเข้าอยู่ตรงไหน ดูร้านเสื้อผ้าหลากหลายครับท่านผู้ชม ร้านอาหารพวกก๋วยเตี๋ยวนี้ โซนนี้ผมน่าจะคุ้นๆเหมือนกับมีทุกปีนะครับ